เข็นรถพาแม่เที่ยว ทะเลสาบคานาสือ มณฑลซินเจียง
อ่า โอเค
มีคำกล่าวว่า ทะเลสาบคานาสือมีความสวยทุกฤดูกาล และมีฉายาว่าทะเลสาบเปลี่ยนสี เนื่องจากสีของน้ำจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ วันนี้คณะของเราจะชมทะเลสาบคานาสือแบบเต็มวันให้คุ้มค่ากับการเดินทาง ทะเลสาบคานาสือตั้งอยู่ท่ามกลางวงโอบล้อมของเทือกเขาอัลไต ตอนเหนือสุดของมณฑลซินเจียง ใกล้กับพรมแดนจีน คาซัคสถาน มองโกเลีย และรัสเซีย ชาวจีนให้ฉายาทะเลสาบคานาสือว่า ทะเลสาบเปลี่ยนสี เพราะเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง สีสันของน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ก็จะแปรเปลี่ยนตาม คานาสือเป็นภาษามองโกล แปลว่าทะเลสาบอันวิจิตรและน่าพิศวง เป็นหนึ่งในสิบทะเลสาบที่สวยที่สุดในประเทศจีน ทะเลสาบคานาสือมีสัณฐานเป็นรูปทรงวงรี มีโค้งใหญ่ทั้งหมด หก แห่ง ความยาวรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เช้าวันนี้อุณหภูมิ สาม องศา สมาชิกทุกคนจึงแต่งกายพร้อมสู้ความหนาวเย็น การเข้าชมอุทยานคานาสือต้องเปลี่ยนใช้รถบริการของอุทยาน ซึ่งจะจอดให้ขึ้นลงณจุดท่องเที่ยวต่างๆ เพียงเริ่มนั่งรถของอุทยานไประยะหนึ่ง ความงามของทิวทัศน์และใบไม้เปลี่ยนสีตลอดสองข้างทางก็เริ่มปรากฏ หา รถบัสขับไปตามถนนที่คดโค้งขึ้นสู่ภูเขาสูง ทิวเขา เมฆหมอกออกมาต้อนรับ ใบไม้สลับสี เขียว เหลือง ส้ม ชมเพลินตา นั่งรถประมาณ สี่สิบ นาที เราก็มาถึงสถานีเปลี่ยนรถบัสช่วงที่สอง แวะพักเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ ที่พิเศษของสูงวัยและวีลแชร์ ทำให้คณะของเราได้ช่องทางพิเศษ
นี้ก็ต้องยืนจับเอาครับยืนจับเอาแล้วเต็มแล้วถึงออกครับผมโอเคนะลุยนะครับ
ลุย
อ่า อันนี้กินจีนแล้วก็
หมู่บ้าน ค่ะ น โอ้ยคนสวยคนนี
คณะของเราจะเดินขึ้นเขาไปหอชมมัจฉา
้ คนสวยคนนี้มาไกลเนาะดูสิข้างหลังน่ะคนเขาขึ้นไปบนเขานั่นน่ะ
ซึ่งอยู่บนเขาสูง คุณแม่คอยข้างล่างนะคะ นั่งดื่มกาแฟไป
ทะเลสาบ ก้อนใหญ่ไพศาล สวยงาม คนเยอะ มองวิวกัน วิวทะเลสาบคานาสือ
หอชมมัจฉาอยู่บนยอดเขาสูง
กว้างใหญ่
สองพันสามสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลต้องเดินขึ้น
สวยงาม
หนึ่งพันหกสิบแปดขั้น
เขาขึ้นไปดูวิวกันบนนู้นเลยค่ะ
เป็นจุดชมทิวทัศน์ที่ดีที่สุดของทะเลสาบคานาสือ ทะเลสาบคานาสือค่ะ คนขึ้นมาดู ที่นี่เขาก็จะมีตำนานของเรื่องราว
พี่นา ที่ร้านกาแฟสามารถชมวิวเทือกเขาอัลไตที่มีหิมะปกคลุม เธอค่อยๆเผยโฉมให้ชมความงามแล้วค่ะ เรานั่งรถบัสกลับลงมาที่หมู่บ้านจีหว่างเพื่อทานอาหารกลางวันบนร้านอาหารเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถต่อไปที่ท่าเรือ รายการต่อไปเราจะไปนั่งเรือชมวิวในทะเลสาบกันนะคะ เดินไปท่าเรือค่อนข้างไกล แต่ก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายภาพและมีวิวให้ชมข้างทางสวยๆค่ะ ทางเดินไปท่าเรือค่อนข้างไกลนะคะ สมาชิกก็ให้ความช่วยเหลือ ช่วยกันเข็นวีลแชร์ให้อาม่าได้ไปถึงท่าเรือค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สมาชิกนั่งเรือชมวิวทะเลสาบไปชมแนวเทือกเขาอัลไตที่มีหิมะปกคลุม
你扣嘛，我转不过来那个那个扣。
เราจะไปชมวิวทะเลสาบคานาสืออีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ได้รับคำชมว่าสวยมากก็คือโค้งน้ำมังกรหลับ
弯弯的藤蔓哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿哟啊，游呀游在清水塘。美丽的山茶花哟，开呀开在高山上啊，白衣的姑娘远呀，远呀远嫁汉家郎。
โค้งน้ำมังกรหลับ เป็นโค้งน้ำที่มีเกาะขนาดย่อมๆอยู่กลางแม่น้ำ ประดุจดั่งมังกรที่กำลังหลับไหล
白白的脸蛋轻纱妆啊，苗条的身段俏模样啊，温柔的时候
ริมถนนนะคะ เรามาดูวิว
啊，像呀像月亮哟，
ทะเลสาบ คานาสือ ดูสิคะ
热情
ใส
的时候啊，像
นั่นคณะของเรา
呀像太阳。
ลงไปอยู่ข้างล่างกันแล้ว
山上的男人我不爱哟，一心又只爱呀汉呀汉家郎哟，汉家郎。
ทะเลสาบคานาสือ ทะเลสาบอันวิจิตรและน่าพิศวง สมคำเล่าลือจริงๆ ทะเลสาบคานาสือสวยมากค่ะ แม้ว่าจะต้องเดินทางไกล แต่ก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ
弯弯的藤蔓哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿哟啊，游呀游在清水塘。美丽的山茶花哟，开呀开在高山上啊，白衣的姑娘愿呀，愿呀愿嫁汉家。
ใครคะคนนี้ ใครคะคนนี้ สวัสดีค่ะ จากที่ไหนคะ ผมเต้ย ผมเต้ยคือใครคะ
白白的脸蛋轻纱妆啊，苗条的身段俏模样啊，温柔的时候啊，像呀像月亮哟，热情的时候啊，像呀像太阳。山上的男人我不爱哟，一心哟只爱呀汉呀汉家郎哟，汉家郎。
โอเค โอ้
弯弯的藤
มีความสุขมากเลยนะคะ
蔓哟，
สวยมากค่ะ
爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿哟啊，游呀游在清水塘。美丽的山茶花哟，开呀开在高山上啊，白衣的姑娘愿呀。愿呀愿嫁汉家郎。